สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกระแส สตอรี่นะคะ คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวงระเบียบวาทะศิลป์กันนะคะสำหรับ FC ใหม่ๆที่ยังไม่รู้จักวงระเบียบวาทะศิลป์ว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะคะ เรามาทำความรู้จักกัน ในคลิปนี้เลยค่ะ วงระเบียบวาทะศิลป์ก่อตั้งขึ้นโดยคุณพ่อระเบียบพลล้ำและคุณแม่ดวงจันทร์พลล้ำ ตั้งแต่พ.ศ. 2507 โดยคุณพ่อระเบียบนั้น ริเริ่มก่อตั้งคณะหมอลำของตัวเองขึ้นมา ผ่านการศึกษาเรียนรู้ศิลปะหมอลำจากแม่แซงแสงอรุณ ผู้เป็นเจ้าของวงหมอลำพื้นบ้าน ในช่วงแรกของการก่อตั้งวง มีสมาชิกเพียงแค่ 4 คนเท่านั้น ซึ่งคุณพ่อระเบียบก็รับหน้าที่เป็นพระเอกด้วยตัวเอง ส่วนภรรยาอย่างคุณแม่ดวงจันทร์ก็รับบทนางเอกคู่กัน และทั้งวงมีเครื่องดนตรีเพียง 2 ชิ้นคือ กลองยาวและแคน แต่จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ วงระเบียบวาทะศิลป์ก็สามารถ พุ่งทะยานขึ้นมาเป็นคณะหมอลำอันดับหนึ่งของภาคอีสานได้ ปัจจุบันบ้านพัก สำนักงานของวงระเบียบวาทะศิลป์ ตั้งอยู่ที่บ้านสาวัตถี ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น และหลังจากที่คุณพ่อระเบียบพลล้ำเสียชีวิตลงในวัย 76 ปี เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมา ด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรง หลังจากเข้า พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคม ที่ผ่านมา แต่อาการไม่ดีขึ้น แม้แพทย์จะให้การรักษาอย่างเต็มที่แล้ว โดยทางครอบครัวและลูกหลานสมาชิกวง ได้จัดพิธีสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ศพที่บ้านพักสำนักงานหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ ไปจนถึงวันที่ 26 พฤศจิกายน 2559 และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ โดยญาติกำลังหารือกันว่า การทำพิธีฌาปนกิจจะจัดขึ้นที่วัดใกล้บ้านหรือจะมีการจัด สถานที่ที่มีความเหมาะสม ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2548 คณะระเบียบวาทะศิลป์ได้สูญเสีย หนึ่งในเสาหลักของวงคือ คุณแม่ดวงจันทร์ พลล้ำ ภรรยาของคุณพ่อระเบียบ ในวัย 67 ปี กระทั่งมาสูญเสียคุณพ่อระเบียบไปในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2559 ในวัย 76 ปี ซึ่งวันและเดือนทั้งสองท่านเสียชีวิตมีความคล้ายกันต่างกันเพียงปี พ.ศ. เท่านั้น รวมทั้งเลขอายุด้วย ทางญาติจึงมองว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ คล้ายกับว่าทั้งสองท่านมีสัญญาใจต่อกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ